ฮัลโหลอย่าปั่นเร็วนะมีเบรกวะน่ะ
ระวังรถระวังรถ
วันนี้นะคะทุกคนเรามากินอาหารร้านเปนลาวที่ ไก่ต้ม มีโคราช ไก่ต้มน้ำ ลอยได้เปล่า มีหัว ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เขายายเที่ยง
เขาห้าม
ตอนนี้เราอยู่เขายายเที่ยง
ใช้โดรนด้วย
วันนี้คนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างใน ว่ามันเป็นยังไงกัน อันนี้คือทางลงนะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็นอ่างเก็บน้ำ
ยังไงมันรอบๆอยู่
ว้าว ทางลงก็จะชันหน่อย เนสสวยไหม ไหนหันหน้ามันดิ อู้แต่ <laughs> คนเยอะมากครับ ข้างในก็จะมีที่ขายของ
ได้แล้วไป
เต็มเลย
เราไปเช่าจักรยาน
แล้วก็มีเช่าจักรยาน
ที่เขาจะก่อนไปเช่า
น่าจะไม่พอเนาะ เดี๋ยวเราไปหาที่เช่าจักรยาน เจอจักรยานแล้ว
ว่าเป็นรถที่นำเที่ยวอ่ะจำหน่ายบัตร35
อ๋อ
บาท
ตรงนี้คือที่เช่าจักรยาน คันเท่าไหร่ อุ้ยมีจักรยาน
ไปเช่ากัน
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จำหน่ายบัตรขึ้นรถสองแถว อันนี้ก็จะเป็นที่เช่าจักรยาน
ได้เลยครับเดี๋ยวผมเรียกครับรถเบอร์2ออก ครับเชิญครับยินดีต้อนรับนะครับจุดนี้เป็นงานประชาสัมพันธ์ครับสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่2 ของเราก็คือผายเที่ยง
เนี่ย ช่วยกันปั่นเนาะ นี่ไงช่วยกันปั่น
ผายเที่ยงนั้นเรามีรถสองแถวให้บริการนะครับท่านพร้อมที่ไปเที่ยวชมกันกับเราขอเชิญนะครับเดินตรงเข้ามานะครับมาติดต่อสอบถามแล้วก็ขึ้นรถสองแถวของเราได้เลยค่าบริการไปกลับคนละ35
เฮ้ยน่ารักน่ารัก จำหน่ายตั๋วตรง นู้น
บาทเท่านั้น
ปั่นเดียวอ๋อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับท่านพร้อมที่จะลงไปเที่ยวชมกันกับเรานะครับสนใจนะครับเดินตรงมาได้ที่งานประชาสัมพันธ์ของเราแห่งนี้
ปั่นเดียว ปั่นเดียว 50 ปั่นยังไง ปั่นเดียวเนาะ
นะครับแล้วก็ขึ้นรถสองแถวของเราไปเที่ยวชมกันค่าบริการไปกลับคนละ35 บาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญนะครับสนใจนะครับมาติดต่อได้ที่งานประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่ไปมาแล้วนะ
แล้วรอ ตั๋ว
เรียนเชิญครับจุดนี้เป็นงานประชาสัมพันธ์ครับสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่2 ของเรานะครับ
ซื้อตั๋วนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน
คือผาเที่ยงนะครับเรามีรถสองแถวให้บริการท่านพร้อมที่จะไปที่ชม
แล้วก็จะมีตั๋วให้ โอเค
อ่ะเนี่ยเล่นนี้เรื่องกัน
จ้ะ
อันนี้เรากันเลยนะ
เดี๋ยวขอถ่ายตัวหน่อยนี่
ไม่รู้แต่เน้นเจ้าเข้ามา
ได้มาแล้วค่ะ 2 ปั่น90 บาท
เน้นเจ้ากันคนเดียว
เดี๋ยวเราไปปั่นกัน
เตียงก่อน โอเค
เดี๋ยวเชิญนะครับ
เราก็มาถึง ตรง อ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกัน ที่นี่ก็จะมีบริการรถกอล์ฟ แล้วก็เข้ากับจักรยาน ข้างหน้าก็จะมีปั่นจักรยานค่ะ
เฮ้ยมันมีคลื่นเหมือนทะเลเลยวะ
ว้าว อันนี้เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่งของ นครราชสีมา ที่นี่อะไรนะลืม อ๋อ อันนี้อะไรนะเขายายเที่ยงใช่ปะ เขายายเที่ยง
โอ้ยครับว่ากำลังดีแสบจมูกไปหมดเลยเนี่ย
ว้าว ฮัลโหลฮัลโหลอย่าปั่นเร็วนะมีเบรกป่ะนะ ตรงข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำ
เอาไหม
เจอลุงแล้วเจอลุง
ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวกังหันลมทุกคน คนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปั่นจักรยานค่ะ และอีกฝั่งก็จะเป็น ลำตะคอง วิวดีมาก น้องเนทปั่นมาแล้วครับ bye bye กัน ว้าวโบกมือกัน
ไปจอดข้างหน้าเลย
เหรอ ไปเลย
แม่
เป็นไงบ้างดีไหม
ฟ้า ตีเตะ
ไม่ต้องถอดใส่ไปก่อนมันแดดร้อนเดี๋ยวดำ
ใช่ ผ่านจากการเดินจานจักรยานเดี๋ยวเสื้อปิว
ปิวได้ไงมันใส่อยู่ที่ตัว
ไปลง
งงนะเอา bye bye ก่อน bye bye ทุกคนก่อน bye bye
เดี๋ยวถ่ายรูปมาด้วย
จะโค้งกลับแล้วเดินมาทำไม
ฮัลโหลนี่ ระวังระวังรถระวังรถ
ระวังรถ แล้วถ่าย
โบกมือหน่อยแม่
ระวังรถระวังรถ อ๋อ เนท เนทหันมานี่
แม่ซื้อน้ำด้วยนะ
ว้าว ว้ายเนทไปอย่าชะลอ กับแม่ชน ว้าว
อืม
วันนี้
สวัสดีครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
เราก็จะกลับกันแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ที่พัก
มาแก้วจานใหญ่ไก่นาย่างสมุนไพร250จานใหญ่ตำปู
บรรยากาศคนเยอะมาก วันนี้เป็นวันหยุดเรามากินกัน
โอ้ย
เอาเลยเน็ต
มาอีกแล้วครับ น่ากินมาก
แล้ว
เท่าไหร่นะ300 กว่า บอกว่าโอ้
อันนี้นะคะทุกคนเรามากินอาหารร้านเป็นลาว
อร่อยป่ะ
เป็นลาวที่เขาใหญ่ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
อืม
เป็นไง อร่อย
เดียวใช่ไหม
เปรี้ยวอร่อย เดี๋ยวเราอาหารมาเพิ่มจ้า อันนี้อะไรหมูย่าง เมนูนี้ขายดีสุดเลย อร่อย โอ้โหเนท
หนูจะหิวข้าวแล้ว
ไม่หิวข้าว อร่อยปะ หมดเกลี้ยงครับ มาอีกแล้วนะครับทุกคน อันนี้อะไรปูปลาร้า
แม่ไปว่าโบกมือหน่อย
อุ้ยทำไมไหลตำจัง
ฉันอยากกิน
เอาซ่อมดิเนท ซ่อมจิ้มดิ
ไม่สนใจแล้วไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
หนูถ่ายเอง
ไม่เอาเนี่ยอย่าไปสนใจครับ
อ่ะชิมให้หนูอ่ะ มันต้องมีดิ
ไม่ดีแบง
นี่ดูดู
อร่อยไหมเอ้าอร่อยไหมยังไม่ได้กิน อันนี้ เอาปากอย่างกัน เป็นไง
ตำสามเหม็น
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนครับ
วางไก่ก็ได้ไม่เป็นไร
ตำหลวงพระบาง
อาคนละชิ้น
อ่ะพี่แบบชิมหน่อย
ขอหยิบแบบ
เมื่อไหร่จะตักได้อ่ะ <laughs> รออยู่ เป็นไง
อันนี้อร่อย
อร่อยไหม
แจ่วบองเอาเปล่า
ไม่เอา
ไก่ต้ม หมี่โคราช ครบแล้วมั้ง
ขอให้หาย
อะไรนะ
ขนมจีนไม่ได้ของจาน
ไก่ต้มน้ำปลา เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
แซ่บปลาคัง
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ต้มแซ่บ มีไก่ดีก็
หิวใช่ไหม กินกันไม่หมด
แบ่งอันนี้อะไร ไก่ย่างเนี่ยอย่าพึ่งนะ
ไม่เอาไว้
เยอะมาก อ่ะ
ไก่ต้มน้ำปลา
อันนี้ผสมอันนี้
ว้าว
ตำหลวงพระบาง
ใส่
ได้ได้
ไอ้นี่ก็ปูปลาร้ารวมไปเลยก็ได้
อืม
ไอ้ไง
ทำไม
อร่อยเหรอไก่นุ่มเหรอไม่เหนียว
คือนี่คือจะไม่ให้รวมใช่ไหม
ไม่ใช่ ลุงก็ไปถึงไก่
ไม่เขาบอกมันนุ่ม
ลุงก็ไปถึงไก่นุ่ม
ไม่รวม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาปูปลาร้าเนี่ยรวมปูปลาร้ามา
อร่อย อันนี้เมนูสุดท้ายละ อันนี้อะไรตำสามเหม็น
โอ้
มีสตอด้วยอ่ะ
ตำหลวงพระบางค่ะ
อร่อย เดี๋ยวเรามาดูตำหลวงพระบาง
เจ๊ก็มาไปกินกิ๊กมากินกับกิ๊กในงานแรกเขาติดใจ พาพวกเรามากิน
ใครอ่ะ
เนี่ย
เขามากินตอน
ก็วงนี้แซวมันไม่สดแล้วลุงผมกินอยู่ตรงนั้น
อืมค่ะ นี่ตำอะไรอ่ะ
ปูปลาร้า
ไม่เหมือนกันหรอ นึกว่าคนละอัน ได้ไหม งั้นเอาช้อนทำแบบนี้ นี่ทำแบบนี้นะ
ดีนะลุงแล้วก็ติดใจ
อันนี้อร่อยนะ นี่มันจะเปรี้ยวเหรอ อือหือ ตำสตรอเบอรี่ อืม
ไม่หายเหรอ
ไม่ อืม อร่อย
อืมกินกุ้งไม่ดี
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ อยู่ที่ ลาวันเล่เขาใหญ่ ครับ ข้างในก็จะมีบ้านพักที่นี่เขาจะมีสองหลัง แล้วก็จะมีลาน ข้างหน้าก็จะเป็นสวน
พี่บอยไปหยิบที่เล่นสนุกมาให้หน่อย เล่นสนุก
เดี๋ยวพาไปดูสวนข้างในปึ๊บปึ๊บข้างในก็จะมีสวนครับ นี่จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลัง ที่พักที่นี่ก็ไม่แพงนะคะทุกคน ถ้า อยากจะ พักต้องเข้าไปที่เพจ ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่น ที่นี่เขาก็จะมีขับรถ ATV น่าจะเป็นคันเล็ก แล้วก็จะมีสนามให้เด็กเล่น ที่พักก็ไม่เยอะ แต่ว่า เงียบสงบ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันเลย อันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ที่เขาใหญ่ที่พัก
นี่อันนี้มันก็มีโต๊ะเล่นสนุกกับสระว่ายน้ำ
ที่พักคือที่พักชื่ออะไรนะ
ดูวิลล่า
ลาล่า
ของสดแต่เอาไว้ข้างนอกดีกว่าเนอะ
เดี๋ยวเราไปดูที่นี่ไม่มีสระว่ายน้ำด้วย
โต๊ะเล่นสนุก
นี่ ตรงนี้ก็จะมีกี่ห้อง เดี๋ยวนะ
อันนี้ห้องครัว
โอ้อันนี้ห้องครัวครับเขามีอะไรให้ ห้องครัวมีตู้เย็นมีน้ำในตู้เย็นกินได้ใช่ไหม
ตู้เย็น ตุ๊บ ตุ๊บแม่ห้อง
น้ำในตู้เย็นฟรีใช่ไหม
นี่แม่ห้องนี้
มีไมโครเวฟด้วย
นี่มี
มีเขียงหม้อหุงข้าว
อันนี้อะไรครับ
แก้ว
แก้วครับอันนี้
ข้างในมีอะไรบ้าง น้ำในตู้เย็นกินได้ใช่ไหมคะ
เสียตังค์
อ้าวเหรอโอ้มีช้อนมีมีดกรรไกร
ครบสัก
อุ้ยมีกระทะด้วยเราให้เอาหม้อ อ๋อนี่หม้อ พี่หนุ่มบอกว่าให้เอาหม้อลง
ลูกแม่ แม่อันนี้เป็นแก๊
นี่อะไร
ส
อุ้ยมีแก๊สด้วยอ่ะ
นี่ครับอันนี้คือนี่
อ๋อ
คือบดน้ำ
อันนี้สิงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึง
ห้องนี้มันมีโซฟาด้วย นี่โซฟา นี่ครับ
อันนี้สองเตียง
ห้องนอนมี3ห้องอะ
อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีน้ำอุ่น
ห้องนอน
ห้องนอน
นี่ครับห้องนอน
อันนี้ห้องนอนที่สอง
อันนี้เป็นใครอันนี้มีห้องน้ำส่วนตัว
อันนี้ห้องคู่ครับ
เป็นใครกำมาจีบสาว
ว้าวอันนี้ห้องน้ำส่วนตัว
นี่คือ อันนี้เป็น
อันนี้ห้องนอนใหญ่
อบอุ่นครับ
ว้าว
อันนี้มันก็มีเหมือนกันครับห้องน้ำอันนี้อะไร
ห้องน้ำในตัว
อันนี้เตียงครับอันนี้เตียง
เตียง
ตู้ นี่ครับตู้เสื้อผ้า
ตู้ อันนั้นน่าจะเป็นเตียงเสริมไหม
ไอเดีย
นี่ห้องใหญ่ ห้องที่มี
นี่ก็ห้องใหญ่
ห้องน้ำอ่ะ
อันนั้นห้องใหญ่ห้องน้ำในตัวมีสองอันนี้ห้องน้ำข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นคาราโอเกะครับ
อันนี้ เนอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
ครับ แล้วมีสระว่ายน้ำด้วย
ลุงอยากเล่นน้ำแล้ว ลุงอยากเล่นน้ำ
หนาวมีสระว่ายน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นมันมีที่ปิ้งย่างมีโต๊ะสนุกด้วย
อยากเล่นน้ำลุง ฮัลโหล
ไปดูตอน แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นน้ำตรงนี้หันมาก่อน
แล้วก็มาขึ้นเป็ดกันครับ3 2ไป
ไปนะครับ มันลึกป่ะเนี่ยว่ายเป็นใช่ไหม ไม่ได้ลงด้วยนะ ว่ายได้ใช่ไหม เนทว่ายได้ใช่ไหม
ได้ได้ ไป กลับวนกลับวน วนวน
เนทว่ายได้ใช่ไหม
ได้
มั่นใจนะน้ำเย็นไหม
เย็นดี
เอาห่วงยางกันนะ
เฮ้ยออกยัง
เออเป็นไง ดีปะ อืม
เฮ้ย ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะ
เออ
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ก็ควักน้ำดิ
โอ้ย
เป็นไง อ้าว เอาไว้มาเร็วๆ เร็วๆ ว้าวว้าว ลอยได้เปล่า มันมีห่วงยางอยู่ จะปล่อยห่วงยางน่ะ ได้ใช่ป่ะยืนได้ไหมน่ะ ยืนได้ป่ะ ยืนได้ป่ะลองยืนดิไม่ต้องขึ้นบันไดอ่ะยืนดิมันยืนได้ไหม ไม่ต้องขึ้น ว้าว สนุกไหม อ่ะบ๊ายบายก่อน เนี่ยจะเอาน้ำตรงไปตรงนั้น ตรงนี้เรามีกิจกรรม เล่นสนุกทุกคน เล่นยังไง
เดี๋ยว
ว้ายไม่ลง
เอาใหม่
แต่ก่อน
จับปลาใหญ่มาก
ไม่ได้แทงนานเลย
มีเล่นสนุก
เดี๋ยวก่อน
เขาแทงยังไงอะแทงสีอะไรก่อน
ถ้าเป็นลูฟี่
ว้าวแม่นมากครับแทงยังไงเอาสีอะไรก่อน
อันนี้มันแล้วแต่ว่าจะสีอะไรก็ได้
แล้วแต่เราเหรอ
อืม
ข้าเป็น
ครับ
กลุ่มหมกฟัง
โอ้
เหลี่ยมใช้ได้นะเนี่ย
แม่นเลย
กลุ่มหมกฟัง
เมื่อก่อนอยู่เป็นเด็กโต๊ะ
เหรอ
อยู่โต๊ะทั้งวันเลย
ดูครับ เอาสีอะไรครับ โอ้ แล้วมันก็สนุกอยู่คนเดียว
ไม้คิวมันใช้ได้แค่อันเดียวเอง
แล้วเราเปิดเพลงในทีวีเราไม่ได้
ได้ แป๊บ แล้วก็มีกิจกรรมว่ายน้ำ
เล่นคนเดียวก็ได้
เล่นคนเดียวก็ได้ครับ มันชอบเล่นน้ำ ใส่ห่วงยางแบบนั้นแหละดีแล้ว เออ โอ้
เปิดได้เหรอ
เปิดได้ดิ
ไม่น่าจะ
ไม่ได้ใช่ปะ
แค่กระจก
ออดแอดออดแอดออดแอด
สุขใดทุกข์ใดแต่เราเมื่อเราให้เราที่ฉันมีเธอ ความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครผู้โกหกคอยฟ้าฟ้าตายโดย
และแล้วก็เธอเดินเข้ามา มาในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ